โอเค เอาใหม่นะครับ
ระเบียบพัก ต่อไป ครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง ประธานในพิธีตรงหน้าผู้ยัน ไขปัญหาอุทกภัยจังหวัดลำปาง ปีงบประมาณพศสองพันร้อยหกสิบห้า มีจำนวนยอดสองร้อยนาย ครับ
ท่านปภจังหวัดลำปางนะคะ
จัดระเบียบ
คุณจรัสชัยณรงค์พงศ์ค่ะ ได้กล่าวรายงาน
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง ท่านสิทธิชัยจินดาหลวง เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์อุทกภัย น้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มในพื้นที่จังหวัดลำปาง กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลำปาง ได้มีการบูรณาการหน่วยงานภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย มีหน่วยงานเข้าร่วม สามสิบ หน่วยงาน อำเภอ สิบสาม อำเภอ รวมเครื่องมือยุทโธปกรณ์ยานพาหนะ จำนวนทั้งสิ้น สามสิบ ชิ้น
สิบเจ็ด พฤษภาคม พื้นที่เราก็ได้รับผลกระทบสถานการณ์อุทกภัย น้ำป่าไหลหลาก มาแล้ว และได้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง หลายๆพื้นที่หลายๆอำเภอ นี้ ก็ได้มีการประชุมศูนย์บัญชาการ นะครับ ป้องกันอุทกภัยสถานการณ์น้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มของจังหวัดลำปาง เราก็ได้มีการ พูดคุย ในฝากพี่น้อง ชาวลำปางทั้งเจ็ดแสนกว่าคนอยู่ภายใต้อ้อมอกของพวกเราทุกคนช่วยดูแลเขาให้ ดีที่สุดครับและเราก็จะผ่านพ้น วิกฤต นี้ไป ด้วยกันครับขอบพระคุณทุกคนครับก็ขอเปิด กิจกรรมการคิกออฟเตรียมความพร้อมอุทกภัยและ หมุนฝาเนี่ยนะ อ่าพร้อมอะไรบอก
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งค่ะ
ผู้ว่าลำปางเอาเอา ปรบมือ
เป็นผู้นำ ได้เรียนเชิญค่ะที่ประจำเพื่อที่จะทำการโบกธงนะคะให้กับรถปฏิ
ช่วยกันนะครับผมขอบคุณมากขอบคุณครับยินดีครับขอบคุณท่านผู้บริหารด้วยครับผมช่วยกันเครื่องไม้เครื่องมือก็ได้เอามาช่วยกันนะครับผม
ความร่วมมือ
โอเคครับ
ครับ จำได้
ก็จะได้เดินทางนะคะเพื่อที่จะได้ทำการปล่อยขบวนรถนะคะ กิจกรรม Kick Off การป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยจังหวัดลำปางค่ะ
รับทราบสถานการณ์ว่าปีนี้มวลน้ำก็น่าจะมีมากกว่าในรอบๆหลายๆปี เพราะฉะนั้น ก็ได้เน้นย้ำนะครับทุกส่วนราชการหน่วยงาน ที่เกี่ยวข้องให้เตรียมความพร้อมทั้งเรื่องของวัสดุอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆรวมถึงบุคลากรในระดับจังหวัดเองเราก็ตั้งศูนย์นะครับบัญชาการ แล้วก็มีแผนปฏิบัติการทั้งแผนเผชิญเหตุทั้งก่อนเกิดภัยระหว่างเกิดภัยแล้วก็หลังเกิดภัยไว้อย่างครบถ้วนแล้วนะแล้วก็ได้เน้นย้ำการปฏิบัติกับส่วนราชการหน่วยงานต่างๆให้มีความพร้อมในการปฏิบัติรวมถึงบูรณาการ <coughs> จากหน่วยงานอื่นๆไม่ว่าจะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ภาคเอกชนมูลนิธิอาสาสมัครรวมถึงพี่น้องประชาชนต่างๆด้วยเพื่อให้การปฏิบัติตามแผนของเราเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพเป้าหมายเราก็คือว่าเราต้องการให้มีความ สูญเสียหรือลดความสูญเสียเนี่ยให้น้อยที่สุดนะครับสิ่งใดก็แล้วแต่ที่มันจะสุ่มเสี่ยงให้เกิดความเสียหายเราก็จะแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนให้มีการเคลื่อนย้ายและหากว่ามันเกิดสถานการณ์เกิดไฟเกิดขึ้นเราก็มุ่งเน้นให้มีการเข้าพื้นที่ได้โดยเร็วนะครับช่วยเหลือพี่น้องเราให้เร็วที่สุดนะครับหลังจากนั้นเรื่องของการฟื้นฟูบูรณะและก็เยียวยาก็จะมีการสำรวจความเสียหายแล้วก็เร่งรัดการช่วยเหลือทั้งเบื้องต้นแล้วก็การฟื้นฟูเยียวยาตามข้อระเบียบกฎหมายต่างๆให้รวดเร็วที่สุดครับ